บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง กำลังเริ่มค่ำเริ่มมืดเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงกว่าแล้วเด้ นี่ มื้อนี้ทีมหมานสิออกไปหากิน ซุมเฮาสิพากันไปใส่ตุ่มกุ้งจ้า สบายดี สบายดีตอนค่ำเด้อทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะ ป๊าด มื้อนี้เสี่ยสิมาผูกคอนี่ ผูกใส่นิ้วมันก็ได้ลูก เออ บักหำผูกใส่นิ้วมันน่ะ เอาขึ้น เดี๋ยวสิบอก ขึ้นอีก ดึงขึ้นมา อย่าผูกยาวหลาย ขึ้นมาอีก จนอยากจำๆ พี้ ทีมหมานสิออกหากิน เฮาไปใส่ตุ่มกุ้งได้ประมาณ 5-6 มื้อเนาะทุกคน ตั้งแต่มื้อก่อนพุ้น แล้วก็มื้อนี้สิเป็นเทื่อที่สอง เฮาสิไปใส่อีก เดี๋ยวถ้าลุ้นอีกเทื่อหนึ่งก็คือมื้ออื่นเช้าพุ้นเด้อเนาะ ผู้ทำเบิ่งแหน่สหายเจ้านะทำ บ่จักหมีดำ บ่จักกาแฟ บ่จักการ์ตูน การ์ตูนนี่ใหญ่เป็นผู้บ่าวแล้ว
ทำนี่
อันนี้เรามีสี่อันแม่น เอาไงมันขึ้นมาแหละ ขอดก้นมันไว้แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งอัน ตัวนี้นะ ใครเนี่ยมันบ่ได้แขน เฮาปอนลงโดดอันนี้ ลุ้นเด้อจ้า ทีมหมานจะออกหากินอีกแล้วนะคะ
เฮามีบ่อนอยากใส่
ฮะ
เฮาจะเอาตัวน้อยใส่
สิลงน้ำบ่
บ่เอาลงเลิกปานใดดอก
เจ้าสิลง เจ้าสิลงบ่ล่ะ
ลง
แน่ใจนะ พูดแล้วนะ มื้อนี้ซอนสิลองผูกจำๆ เบิ่ง คันเฮ็ดเป็นธงแล้วกะปูมันหนีบ หังกะใส่เทื่อหนึ่งน่ะกะปูกัด กัดขาดแล้วหังกะมานั่งหยิบหว่างกี้นี่ทุกคน กัดขาดด่างนี่นะขาด กลางเว็นเขาคือบ่พาใส่เนาะ
เออ คือพาเขาใส่แต่ตอนค่ำๆ เด้
เขาหากว่าพาใส่กลางค่ำเนาะ ในใจข่อยอยากใส่กลางเว็นผู้ใดเนาะ คือบ่มีผู้ใดพาเฮาเฮ็ด กลางเว็นมันจะไม่ค่อยอันนั้นเหรอ เรียบร้อยจ้ะ เจ้าสิพายปะ จะพายสองอันเด้อ เอ้ยถือสองอัน ไป ลงหนอง ว้าว เดือนกำลังขึ้นพี่น้อง เดือนแจ้ง ยังนะ ป้าผู้สาว ปะ อีหยังนะ ได้กินหยัง
หน้าซื้อมาฝาก
ป๊า
ไวไฟทอด
เอา เจ้าคือกินไวไฟ ปกติมันมีแต่แวมไฟได้ทำ เอาลงไปส่องแหน่ ว้าว ไป Let's go. ทั้งกินทั้งย่าง โอ้ย ทีมหมานสิออกหากินเด้อ มื้อนี้รอลุ้นอีกเทื่อหนึ่งคือมื้ออื่นเช้าพุ้นล่ะพี่น้อง
ทรงสิบ่ได้กินนะ เขาว่าโง่โง่นี่
<laughs> หมายถึงเราโง่ใช่ไหมทำ ที่คอยหลอกด่าเฮาแม่จ่อย ปาดโถ อันน่ะทีมหานกเด้อทุกคน ตุ่นก็ไปนำอีก ตอนนี้ตะเว็นตกดินเป็นที่แหมห้อย คือขนาดใด คันแนวเรามักนั้นเราสิไปหา เอาหัวโคมใส่ผู้เด้อ ซุมเจ้าฮู้บ่ว่ามื้อก่อนที่ซุมเฮาลงไปใส่นะ ขึ้นมานะน้องทำนะแล่นปาสวรรค์ ย้อนเพิ่นมีไฟ เพิ่นก็แล่นจั่นโลดเด้อซุมเจ้า ย่างเร็วๆ มื้อนี้เฮาก็เอาอันแนวใส่ก็คือกะปิเนาะ วังหันนะซ้อนใส่กะปิกับอาหารปลา มื้อนี้ลองเอาแต่กะปิล้วนๆ ลองเบิ่ง ตุ่มก็คือ เอาไปใส่อยู่ลุ่มเบิดเนาะ มีสี่อันก็เลยลงไปใส่อยู่หนองลุ่ม เพราะว่าหนองเทิงในบ่อนเฮือนน้ำนะ หังกะปล่อยกุ้งแม่ไข่ไปมื้อก่อนนะกอบหนึ่ง ก็เลยคิดว่าบ่เพิ่มใส่ดีกว่า หาหนาจังใส่เนาะมะเนาะหำเนาะ ลงไปใส่อยู่ลุ่มลองเบิ่งก่อน เบิ่งหนทางนี่เด้อน้อง ทางอยากกิน ทางอยากไปหากิน มันก็อยากเกินแล้ว ไผสิมาเฮ็ดได้คือเจ้า ระวังมันกอนะ มักจับเด้อเฮ้ย <laughs> ตุนเบิ่งแหน่ ไอ้ทำมีขนมได้ตุน มันสิเต้นใส่เพิ่นอยู่ดอก เพิ่นบ่โลมันก็ได้ ผู้ ส่วนปลาน้อยอีพ่อก็คือมาเกือแล้ว น้ำบกแล้วมันจักนี่นะ น้ำคือเหลือหน่อยเดียว ไปย่างกาแฟ กำลังเริ่มมืด เบิ่งบรรยากาศ โอ้ ฟ้าเหลือง ได้ยินแต่เสียงปลาน้อยปอมแปมปอมแปมอยู่ จนเดือนขึ้นเลย มึงเนี่ยบักจอยนะไปแล้ว อยากลองใส่กลางเว็นลองเบิ่งเดี๋ยวมันสิถืกสิหยังอยู่บ่เนาะ เขียดจีน่ากำลังฮ้องแซวๆ ลงมาสองคนอีกได้ ปวดแขนเด้ เดือนแจ้งพี่น้องเบิ่ง ผู้ เสียงแมงง่วงฮ้อง มื้ออื่นนี่สิไปทางใดเด ทางอยากยามตุ่ม ทางแม่ใหญ่ลุ้นชวนไปหาเห็ดปวกอีกตอนเช้า โอ้ย เหี่ยวบ่อายแท้เด้ไอ้กาแฟนี่ น้ำในนากะขอนพี่น้อง ฝนบ่ตก ขอนตอนนี้แหละสิมีปลาลงลีบ่น้อบัดทีนี้ ปลาเข็งปลาค่อในนานี่หลายอยู่ มื้อนี้บ่าวเสือกับน้าอำมาลาพากันลงมาเลาะหาปลาขอน คันแห้งช่วงนี้คือเสียดายปลาสุดๆ เลยแหละเนาะ ปีนี้ปลามันโตใหญ่แล้ว มันเริ่มมืดเข้ามืดเข้าแล้วพี่น้อง โคมก็อยู่นำน้องจอยพุ้น เบิ่งแบบมืดๆ นี่แหละค่ะ ถ่านี่ติเฮ้ย รอฉันด้วย เห็นว่าข่อยขาสั่นแหละกะ ผู้เฮงเล่น ระวังโคมหมาเด้อ ใกล้สิฮอดแล้ว เอาจั่งใดดีเนาะ มื้อนี้สิใส่แต่ภายนอกหรือสิใส่ภายในนำ หรือว่าภายในไว้ให้อันเบากีมาลองใส่บ่เนาะ ถามเฮาสิใส่ภายบัวอยู่ ภายในน่ะมันสอนบ่ได้ ย้อนมันคาบัวพี่น้อง บัวแบ้หั้นเด้ โอ้ย ระวังตกคันแทนาเด้อ
รุ่นเดี๋ยวนี้
คันเฮาใส่ตุ่มใส่หยังนะกะ ปีที่แล้วนี่มันกะพอได้อยู่ ปีนี้บ่ทันได้ลองคือกัน ส่วนหลายนะกะปูเขาแบบเป็นด่างเขียวนี่นะ เพราะว่ามันหลายฮู มันฮูใหญ่เนาะ มื้ออื่นสิมานำอยู่
มา
ตื่นแต่เช้าเด้อ ป๊าด น้ำกำลังสิขอนปลาในนา อย่าแต่มาแล้วมาหางมกินเบิด มันมานเด้อ ลูกหลานมาหาใส่ตุ่มกุ้งเด้อ อุ้ย ห้ามตาคอน บัดเฮาออกมาจังเยี่ยงเบิ่งในนี่นี่ปะ
งมกันแล้ว
ไผงม
มันจะขึ้นห้อยตีน
อ๋อ หรือว่าเจ๊ลงมาหลอกบ่
เออ อีแม่เราลงมา
อ้าว ใครอยู่ซะ ฮอดแล้วจ้ะจุดหมายปลายทาง ไปลง
อันลงกับยันที่อินดิ
น่ะอย่าเว้าอย่าเว้าคำนี้น้อง
มันจะลง
นั่น
จะจับเจ้า
เอาคือว่าแบบนี้
<laughs>
ทำไมเธอหัวดีจังเลย ไปลงค่ะสิลง
บ่ลง
บ่ลงบ่
ยันปิง
โอ้ยผู้ชมเหลื่อมตาได้นี่อย่าแย่มาทั้งพี่
ห้าสีไปใส่อยู่พุ่น
ไปแล้วเด้ โอ้
โอ้
แค่นี้มันเป็นตุกลุกบ่วะ โอเค แล้วสิไปใส่ฟังนี้น้ำก็หำ เห็นอยู่บ่เลี้ยงมาพี่เด้อ ขออยู่พี่ทำ เห็นเอื้อยเยอะ
เห็น
มีสามอันปะสิมาใส่ฝั่งนี้น้ำอันนึง ลืมตรวจว่าแต่ละอันนะจักเหยื่อมันเที่ยงหรือบ่ ไฟโคมเยืองมาหาข่อยได้ จักเห็นบ่เห็น เห็นบ่เห็นกระทนเบิ่งกันเด้อค่ะ มีคนแข่งค่ะเด้ ยังมาค้าข่อยดู
ปิงกัด
ปลอดภัยอยู่ ไปเหลืออีกอันสุดท้ายพี่น้อง บังคับอย่าเพิ่มผักเด้อนี่ น้องจอยเพิ่นสีใส่บังคับสีใส่ใส่
น้องไม่ก็ได้
ไปเลยชิเยื่องหายไป เพิ่นอยากใส่แต่กี้ว่าอยากไปใส่พายน้ำสาง แต่ข่อยคิดว่ามันน่าจะบ่เป็นตามีกุ้ง เข้าไปใส่ภายในอันหนึ่ง <laughs> ระวังมันกอก้นเด้อ นั่นนั่นนั่น
โหโคตรโพ
ถะนี่ติ
ปลาไปเลย
อันนี้ภายในน้ำเต็มอยู่
นี่มาหอยนี่
อู้หอยจูบบ่หอยงง
โอเคเต็มอยู่วางไหนนี่
ใช่บ่ปากห้ามให้มันใส่มันวิธีเออนั่นเด้นั่นเด้วางนะ
นี่
โอเค ที่มันวิทเท้าหนนะลูก
มื้ออื่นเฮาก็ลงเอา
เฮาเราบ่ได้เอาไม้ไปเสียบไว้ถ้ามันสิบ่ไหลบ่วะ
ได้จ้ะ
ฮะ
ไม่มีอยู่
มันบ่มีรักเสียบก็เลยอันนั้นลามใส่ไม้แล้วก็เดลงมาคำก็เออให้มันตั้งเด้อ
ตัวซิวบ่แข็งเต็ม
ให้อันนั้นตั้งมันตั้งอยู่
มันนอนอยู่จ้ะ
มันนอนมันก็ไปของเฮาแต่ว่าเฮ้ย
นอนเลย
มันต้องปักหลักเนาะข่อยว่าเพื่อใส่แล้วนี่พอดีเป็นตายามเมื่อเลยปลาซิวลอยวัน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 เดี๋ยวใส่แล้วพอดีกุ้งเขาเลยทำ
กุ้งเสียบผ้าเฮา
เฮ้โธ่บ่แม่นตำรวจบ่หูดีๆเนาะเออบักหามตั้งให้มันถึงเที่ยงลูก
มาเลยตั้งอยู่
รุ่นรุ่นรุ่น
มัน
ไปเมื่อบัดที่นี่ ของน้องจอยเป็นเขามาใส่อยู่ในอันหนึงแต่ว่า อยากเงียงๆยังๆผู้แหละพี่น้องถามมารุ่นอีกเทื่อหนึงก็คือมืออื่นเด้อ
ไปกันเด้อ
ค่ะอู้ชุมเจ้าแว่เบิ่งปลาขอนเบิ่งแว่เบิ่งปลาขอนปลารถแล้วน้อย เบิ่งปลาซิวตายเบิ่เลยผู้ทำปลารถแล้วเอาไปปล่อยไป
เจ้าเชิญเลย
จับเนื้อเจ้า
เอาปลาซิวหรือปลาโลแล้ว
ปลารถแล้วนี่ไปปล่อย
ปลาซิวเด้ก็คือทุกอย่างมันมาเห็น
มันอยู่ในท้องเสือบังเอิญนี่สิต้องห้อยเกือบเขาเจ้ายังมาพี่น้องเกือบเห็นหงเด้นี่แหละเบิดแล้วมีแต่ปลาซิวหุยปลาอะไรก็ไม่รู้
ดุก
ปลารุ่นเหลวเอาสิเก็บก็ได้อุ้ยห้ำมันเกือบว่าได้โอ้ยอีผัวอีเมียข่อย
สวดเลย
ฉันสิใหญ่บอลอยู่เธอ เธอสิมาจับยากเธอเบิดนะมีแต่ปลาซิว
อุ้ยปลาคอใหญ่
ได้แล้ว
ปลาคอใหญ่เลี้ยงลูก
แม่นบ่เห็นคนอยู่บ่เฮ้ยเอามาปล่อยใส่นะให้นี่พี่น้องเกือบมันตายเห็นตัวหนึ่งมันจนมันบ่อยากกินแล้วไปอันนี้ไว้ใส่หอยจุไปมึงง่าแบบนี้นี่โอ้ยคือมาหาวเทเดผู้บ่เป็นตาเยื้องกบเยื้องเขียดเมื่อน้ำทางติทำถาแน่ตุนเห็นหยัง โอเคทุกคน คลิปนี้ซุมเฮาก็คือสิได้ลาก่อนเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อ เมือแล้ว สบายดี
สบายดี
พ้อกันคลิปหน้าจ้า